ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 16 กันยานะครับ ดูงานของช่างสัมพันธ์เล่มนี้นะครับ เป็นมีดทำครัวครับผม ดูนะครับ เป็นมีดสับกระดูกหมูนะครับ ความยาวที่ 9 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ ดูครับ ดูสันนี่ 8 มิลนะครับ ผมสับกระดูกโดยตรงเลยนะครับ ดูด้ามนะครับ ด้ามใน 6 นิ้วครับ ผมเป็นไม้ประดู่ครับ ดูนะครับเดี๋ยวทดสอบความคมให้ดูนะครับ ครับ อันนี้เป็นกระดูกหมูนะครับ ดูนะครับ กระดูกหมูแข็ง <laughs> กระดูกหมูแข็งช่างหอบเลย โอ้ กระดูกหมูแข็งขนาดนี้คงกินไม่ได้เลยครับผม ดูนะครับ